กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพ่อกับป้าจ่อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ป้าจ่อยสิมาก้อยแจ่ว มะขามเนาะ ไป จับปลาแหลงให้พี่น้องเลยสิสู่เขาเมียบ่ดีเมียบ่เสียงเพิ่นเนาะเพิ่นมาลิ้นพ่อแม่พี่น้องเลย เลยแล้วเฮากลับไปเมืองกันเลยพ่อแม่พี่น้องเลย ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมียบ่เสี่ยงก็มาจี้เอาจนอยู่ครัวพี่เนาะ ไปไปกินกันเลยมีอย่างแน่มีอย่างแน่เนาะ
นี่ เรียบร้อยเนี่ยแม่พี่น้องเอ้ยนะสบายดีเด้อแม่พี่น้อง นี่หมักขามหมักกระแตบ
<laughs> มาบุกครัวป้าจ่อยกันโล่งคักปัญญัง
แต่กะหมักม่วงแม่พี่น้องหมักโกกเนาะป้าไปกินอยู่เพื่อนเพิ่นเพิ่นอ่ะ
ไปไปไป
ส่วนคนท้องห้ามนั่งถ่าเลย
ไป
เองน้ำลายเกือกอยู่
หลุดแท้สิดอกเรื่องยาว
คือหล่นแท้ติ
เรื่องเงี้ย
โย่เพื่อเสียเพื่อจะจกเอาในไห้ผู้นอกประแรกก็ได้เอาลูกละ <laughs> ขึ้นมาเพียไว้
ถึงว่าพี่ลูกว่า
หกในเด้อเฮือนป้าจ่อยก็ได้ น้องเปียวไปดิน จนง่วงนอนนะบ่ลูก
โอ้ค่ะสบายเลย
บ่ค่อยสบาย แต่ป้าจ่อยยัง ข้างนอกเมื่อกี้นี่ยังอัน กินยาเนาะสองเม็ด
อาชีเดียวกันแท้กับเบื้องเพื่อน
ฮะ
แม่นสีเดียวกันว่าเพื่อนแม่เปียว
เราไม่อยากเหมือนเรา
แม่น้องเปียวแน่นกอบเรียนแบบข่อย
ทีเดียวแต่ว่าได้เมื่อคือกันนะ
บ่
ได้ได้กันได้
อ่า
ไม่เห็นอะไรตัวนี้
อ่า เมียน่ะได้มานำพี่น้องเอ้ย
สบายดี
เมียบอดี้เพิ่น
สบายดีนะลูก
โดย
สบายดีนะ
บายดีเด้อน้องเปียวเว้ย
สบายดีลูก
สวัสดี
โดย เอาข้างหลังรถเนาะเอาช่วงหลังรถ กินแล้วลูกอ่ะ เป็นอะไรแก้วนะ
แซ่บอยู่
ป้าจ่อยไม่ได้กินเนาะ ไม่ได้กินปลาแดกแล้ว เมียบอดี้เพิ่นคือสิมักกินนะเว้ยพี่น้อง เดี๋ยวมันก็
ว่า
<laughs> คู่ว่าต้องป้าจ่อยสีได้บ่เนาะ
ดูแล
อันเล็บยังบ่เป็นใน
ไงพี่น้องเอ้ย
มือเดียวจะเอากว่า
นั่งกินกันอยู่เนาะ <laughs> กินมาจัง ฮะ
เคยครับ
กินมาลูกอ่ะ
ป้าจ่อยจะคือบอกเกลือ
อยากได้เกลือบ่
ก็จอยบ่กินบ่
บ่เจ้า ป้าจ่อยบ่กินเนาะชมเนาะ
มันจับจำนี่ให้
ว้ายให้เปิดน้ำข่อย
อืม
เปิดน้ำ
เอา
เด้อเด้อน้ำสาวเอ้ย
แล้ว
น้ำป้าจ่อยขอบพี่น้องเงียบมามื่น
บ่พ่อได้ดอกเกลือจ้ะนะ
อยากได้เกลือบ่
กินแต่เกลือเป็นครบ
ป้าจ่อยไปเอาเกลือมาให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
แต่น้องสาธิตได้บ่กินหม้อ แจ็คเพิ่นยังบ่มา รู้สึกว่ายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันเลยเนาะ นี่ว่าเจ็บท้องได้แม่น้องเอ้ย
มาจอยเอาข้าวมาไป
อยากเป็นตัวแกเดียว ปั๊ม นี่เป็น
ไปกลับมาต้องกินเลย
เกลือ อืมตอกเอาบ่อน อุ้ยคือสิแซ่บนะทีเดียวเนาะคุย
อดเอาเจ้า
<laughs> จำเกลือนี่บ่คักปานใดเด้กินกับบ่ชุดใจพี่น้อง จำเกลือ อืมมีสูตรทั่วได้มาประถุงเลยพี่น้องเอ้ย ลุงบุญเอามาเมื่อคืนนี่เนาะ
พอต้องเปลี่ยนก็ได้กันนะ
ได้เพิ่นเอามาแต่เช้าแล้วป้าจ่อยก็บ่ได้ย้อนเบิ่งคลิปเพิ่นพี่น้องเลย
หมักทั่วก็หมักอันนี้กันนะแต่มาร้านเดียวกันหมด
ไม่อยากได้ตัวนี้
เนาะ
อืม จำเกลือ
ครับ
อืม
อ๋อ
จำเกลือให้สิทำแล้วเนาะ
ไม่อยากเลย
หมด
คือฝนสิตกเนาะ
หนาวได้เสือแนวมาเนาะ
ทุกคนต้อง
บ่ตกหรอกอากาศเย็นนี่ชื่อ <laughs> อากาศเย็นนี่ชื่อบ่ตกหรอก
ไม่อยากเกิดอีก
อืม
เกิดอีก
เงาอีกบ่
อืมพอได้นางเหรอ พอได้
อ๋อ มีลูกบุ เปรี้ยว
เปรี้ยว ยังสิบ่เปรี้ยว มากอกบ่ นี่
ขอไปกินข้าวเที่ยงกันเนาะย่อได้ไล่ของหน้าบ่ทันแบบ
กินว่าจะเข้า
กินแล้วบ่
อ่ามีแต่แจ่วนะ จำแจ่วชื่อนะข่อยกะ
กินทานได้เนาะ
แฟนมื้อเช้านี่ บ่ได้มีหยังพี่น้องเลยต้มไข่ให้ลุงบุญจ้ะ นี่เพิ่นมัน ในทั้งใหม่ที่ป้าจ่อยกินนะเพิ่นมาให้กะล่ำไก่ป้าจ่อยยันมาไก่กับไข่มันอยู่ใกล้กันก็เลยกะล่ำก็ต้องสองอย่างเลย
แม่อยู่แล้วว่า
ก็เลยตำจำแจ่วมาพริกแบบผู้ดีแบบว่ามันนัวหน่อยนึงนะ จ่อยไปตลาดกับ ไม่ได้ได้หยังเลยแต่นางแหะตลาดบายว่าแล้ว ถ้าจะท้องไปซื้อชีพงค่ะ
เออเงินอยู่บ่
อืมเพื่อนแถวน้อง อืม เพื่อนแถวนี้บอก เพื่อนนั่นนี้ อืม จำจากว่าเจ้าชิมาขอยจะตามหวยยังไข่ให้ดอก <laughs> บ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นสิมา มาก็มาแบบโจจงเขาเดียวได้พี่น้อง มาแบบบุบบับก็ได้
มาแต่ทางงานเนาะ
แม่น อุ้ยลมเย็นลมหนาว
มาแบบสะพายอ่ะ
จะไพ่คักดีพี่น้อง
สะพาย ให้มันไหนเนาะ ยังมีรูดปากอีแม่น้องเปียวกัน
ยังมีดุดอยู่บ่
รูดปากคอยอยู่
เออนี่ค่ะบ่นั่นลงมากับคือสิบ่นั่นเนาะ
อ่ะพอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวเจ็บท้องเนาะพอแล้วเนาะ
ถ้าป้าจ่อยบ่ชอบนี่ ได้หลายจกได้
แต่ท้องมันค่าลูกค้า
ยังนำเลย
น้ำยำ
ไปเบิ่งไปเบิ่งอยู่หายที่เฮ็ดหยังนะ ยังจางบ่ได้เค็ม ถามผู้กินไปป้าจ่อยบ่ได้กินก้อยกะให้ชื่อ
เตรียมเลย
เค็ม ใช้น้ำตาลอีกบ่ น้ำตาลเค็ม
แซ่บอยู่หน่อย
แซ่บบ่ หืม จ่อยกินได้จับเกลือนะอันนี้คือสิบ่พิษดอกเพราะว่ามันผาดพี่น้องอะ
ลูกแม่ก็หนาวเหรอ
ผาดคมนี่คือสิเป็นยาป้าจ่อยวะ
ลูกก็คอเสือแค่ย่าวันนี้เอ้าเอ้า
หนาวบ่
หนาวสิ
คนเป็นใครกันแล้ว
แม่หนาว เดี๋ยวจะช่วยแล้ว แต่เสือบางเถอะ
กินอย่างเดียวเด้อบ่ได้เว้าเด้อ
ไม่อยากโตหัวตรง
กินเถอะ
จะได้ตัวอย่างเสือลงไปเนาะ
แม่อยาก
เสียอย่างเดียวให้พี่น้องกินสมกับบ่ค่อยหลาย
แม่
กินพ่อบ้านหลายยา
ไม่ของบ้าน ไม่ได้จังแก้คืออะไร
พอแล้วลูกพอแล้วลูกละ
เอา เอาอีก
ผัดกะเพราเนาะผู้ใดนั่นแต่แต่ป้าจ่อยบ่ได้กินนะพี่น้องเลยถั่วก็บ่ได้กิน บ่ได้กินตั้งแต่ผ่าตัดได้ได้อยู่ประมาณสิบปลายปีอยู่เลยพี่น้องเลย
เพิ่นบ่ให้กินบ่
บ่แม่นว่าบ่ให้กินป้าจ่อยกินลงไปแล้วคือแน่นนะบ่ฮู้ว่ามันพิษพยาธิบ่นะกินหน่อยส้มหมากหนึงส้มนี่ก็โอ้ฮอดโรงพยาบาลโลดพี่น้องเลยเห็นผลโลด
อืม อืม
ขนาดป้าจ่อยกินนั่นที่แบบว่าเขาเจ้าใช้เหยื่อข้าวปุ้นนะ
แม่
ยังไงมันแบบว่า
อยากเจ้า
ไปโรงพยาบาลน้ำแทบจะบ่ทันพี่น้องเลยแน่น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 ขึ้นเนาะ
เจ้าอย่างเจ้า
โดย
เกี่ยวกัน
บ่ฮู้คือกัน มันก็คือสิมีพยาธิของเฮาพิษของเฮาพิษไปจัก จอยก็เลยบ่ได้กินจักเทื่อเนาะ
บ่ได้กับใบกะเพราเพิ่นจะมีอยู่บ่
พอได้กินอยู่
เห็นบ่เจ้าอยากกินนี่ข่อยเจ้าว่าอยากกินผัดกะเพราข่อยอยากกินผัดกะเพรา
อ๋อพอได้กินอยู่ พอนั้นอยู่แต่ว่า
โดย
บ่คือข่อยเว้านะยังพากันปลูกอันขยายพันธุ์อยู่มีอยู่พอได้เล่มได้กินอยู่
โดย จะเมื่อผัดกะเพรากินกันหน้ามาแดงไง
งัวเข่ามื้อนั้นหมดมุนเบิดอิหยังอะไร ข่อยบ่ได้อยู่เฮือนมื้อนะ หนาวเลยพี่น้องเลย
<laughs> ข้ามมาไปเย็นเนาะ
ลงไปเอาเลย
หนาวว่าดอก
หนาววะ
ตัวสิบ่ใส่เสื้อแขนยาวให้ว่าตอนเที่ยงไม่ได้หนาว ข้ามมามันเย็นอีกอ่ะ
ตอนนั้นข่อยไปก็จะท้องนั้นเหือแตกเหือแตก
โดย
เมื่อยคือแบบว่าคือห้าสิเป็นไข้นี่พี่น้องไอ้ออกห้อนหนาวห้อนตามากินยาพาราแล้วบัด คือแบบว่าปกติบัดนี้ ตอนนั้นคือว่าห้อนตามบ้องตามโตห้อนอะไรมันห้อนหนาวแบบละลิกละลิกนะ
โดย เย็นๆเลยเนาะ
โดย อิ่มเรียบร้อยแล้วบ่
อิ่มอะไรก่อนล่ะ
อิ่มแล้วเจ้าอะติ
ว่าจะคอยกินบัวลอยมันได้สด
โดย
เดี๋ยวจะแม่ลูกออก
สาวทองตัดผมให้ละสั้นสั้น
สั่นบ่นั่น
จัดการสาวทองอยู่นี่
ข่อยว่างามแน่
บอกว่าให้เอาสไลด์เด้อสไลด์มาสไลด์มาตบว่าให้พี่น้องไอ้สาวทอง
พอดีงามแล้วนะ
เป็นงามบ่
เบิ้งข่อยอยู่ใกล้ช่าง สั่นตลอด อยู่ใกล้ช่างพี่น้องเลย
บ่เคย
แต่แต่ป้าจ่อยบ่ได้มาอยู่ใกล้เพิ่นนะผมยาวตลอดตอนนั้นพออยู่ไปอยู่มาแบบ ที่ว่ายังไงแบบเป็นสีแน่แบบ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ใหญ่มานี่ เอาง่ายซะว่าตั้งแต่เป็นสาวซะเนาะแม่พี่น้องเลย หาคิดตัดผมสั้นสองเทื่อได้ไหมพี่น้องน่ะ ตอนแรกก็ตัดผมสั้นถือผ้าน้องเปลวเนาะ มาตัดผมสั้นรอบนี้ก็
อ้าว
ลูกสาวใหญ่มาละ เฮ้ยเพิ่นขายกล้อง
วาย กินจิมันว่ะ
ใส่กล้องใส่กล้องไทยอยู่ มาใส่ส่งกันมาใส่ใส่ส่งเลย
อยากกินจี้บัดนี้
เอาแล้วจ้องไปจอยล้างรถมัน
ว่าได้กะเบิ่งแล้วบ่
อืม
อ่าแม่น้องเปลวเฮ็ดหยังน่ะ ไปเปลวเฮ็ดหยังกับแม่ว่ะ
อาที่ไอ้ไอ้อนุแม่ลูกกิน
อืม
มาใหม่
บ่บ่อายบ่อายกินน้ำด้วยกินน้ำ
กินน้ำกินน้ำ
มึงชักกัน ไปไปล้างมือก่อนเด้อมือบายประเด็กแท้
โดยไปล้างมือก่อนก็ได้เนาะ
โดยล้างมือก่อนปะ
ไป
อ้าขับมาหนาว
ไปล้างคุณเด้อทางคุณเด้อ
เอาละ
ทางห้องครัวพุ่นแหละห้องครัวไฮโซพุ่นเด้อ
ว่าไฮโซบ่
โดยไปโลดไปโลด
ไฮโซอีหลีเนาะ
แม่น
เพื่อนเฮาก็ให้โชว์แต่นั่นแต่กัน
สไลด์สลุด ไฮโซบ่
แล้วป้าแล้วก็ซีกไปซีกไป
เอาไปล้างมือเด้อ
ไอโซ่เหรอ
ไฮโซลมพัดนี่ติ
เย็นจ้วย
เนาะ
เฮาไปอยากล้างเฮาถ้วยเฮาบวงเลย
อะไร เป็นอัน ล่างล่างเอาแต่ตอนที่แรกตอนตอนตอนเที่ยงเวลาอากาศนะเย็นอากาศร้อนไงตอนเช้าเขาก็มาล่างนะ
เอาไว้ตอนเช้าเลย
ตอนเช้า
อืมล้างตอนเช้า
บางมื้อเขาก็ล่างอยู่แบบว่าเขาเห็นหันเห็นนี่แบบว่าเหือออกแล้วก็ มันมาพอเฮ็ดแบบนี้ ล่างได้แบบนี้แต่ว่าลูกมาแล้วตื่นนอนใหม่อุ้ยเฮ็ดบ่ไรพี่น้องเลย
ถ้าว่ามีมื้อเช้าเนี่ยบ่ได้หนาวนะ
หนาว จ่อยบนนาวคือเก่า
มันเจ้านี่
คือว่าได้อันเจ้าหนึ่งเขามันมีบ่อนวางเนี้ยเลยบน
อยู่เจห้องน้ำมันแล้ว
แม่นบังอยู่ได้บังเพื่อนเจ้าเด้ ตรงนี้ของจ่อยนะทั้งนั้นก็ล้มทั้งนี้ก็ล้มแย่กัน <laughs> เคยโจมเตาไว้ไว้ห้องน้ำน้ำมือนะมึงหนึ่งลมลมแห้งแบบว่า แบบว่าไพ่มันมันบ่ขึ้นอายยักเทือนะก็เลยแบบปวดเข่าห้าบ่บ่หนึ่งบ่ปวดจักเทือนะโจมไปไว้ห้องน้ำหนึ่งข้างห้องน้ำเลย
วางอยู่เจห้องน้ำนะเฮากะ
โจมเข้าห้องน้ำก็ง่ายกันพี่น้องข้าเดียวสั่นตวดๆไปนึ่งข่อยกับตอนแรกไม่หนึ่งหนึ่งแต่ตอนเช้าแล้วเลย
หากตอนแรกเขาไว้นึ่งตอนแรก
ตอนแรกก็ กินข้าวเย็น ไว้อยู่จำกันนะข่อยกับเจ้าเนาะอยู่คนเดียว
อืม มาบางทีมันก็บ่ได้กินสิแหละ
นั่น
บางทีมื้อใดเฮามื้อหนึ่งข้าวมาหากินข้าวเฮาก็
แม่
นั่นเติบ
มาบ่ได้มาหนึ่งก็ต้มมาม่าแล้ว
มาก็ไม่ต้ม
มาม่าแล้วไง
จักอย่างเฮาก็บ่ค่อยกินข้าวกินน้ำนะ
เจ้ายังแพ้ท้องอยู่บ่
แต่อยู่
อืม กินอยากกินได้สมเนาะ
แม่น
ชมลูกออกมาเป็นชม
ว่ากินได้ก็จักเป็นหยังได คือนี่ก็กินข้าวน้อยเดียวกินน้อยเดียวแล้วบ่แม่นกินข้าวดอกอุ่นท้องอยากหาก
เดี๋ยวอย่างห้าแล้วเนาะ คือสิเมื่อยเนาะกินหยังบ่ได้
เมื่อยอยู่
แต่ขนาดป้าจ่อยคลำเล็กหน่อยยังเมื่อยเลยพี่น้องเลย
เมื่อยอะ
บ่าเฮาบ่ได้กินเผ็ดบ่ได้กินแบบอาหารรสจัดที่น่ะ
แม่น
เมื่อยแบบเฮากินอาหารรสอ่อน คือเราแบบกินแบบแพ้ท้องมีแต่หักออกนะ
เดี๋ยวฮะกินข้าวห้องบ่ได้เลยอะไรกินข้าวนะ
กินได้แต่ส้มได้ดิ
ส้มหากินมาจับแจ๊บแจ๊บหันได้พวก
<laughs>
โอ้มันนี่จะกินวะ กินกับจ๊บเจ็บเจ็บไปนั่นนะ
เอ้ย
ให้มามัน
จะอะไรจะท้องได้จักเดือนแล้ว
สองเดือนปลาย
สองเดือน
อืม
ปลายหัวอะไร
บ่ได้ประมาณ สามสี่ เดือนมึงจังเนาะ
ประมาณนั้นแหละ
จังสิยาแพ้เนาะคือว่าได้ประจ่อยก็บ่เคยท้องพี่น้อง <laughs> บ่เคยได้ท้องจักเทื่อหรอก
ท้องครั้งแรกอ่ะ ได้เดือนหนึ่งป้า จนห้องบ่อยากอายยังไง
แบบเมื่อยนะติ
อืมข้าวหน้าห้องบ่อยาก หักอย่างเดียว
จะหักอย่างเดียวติ
ติดไป
อดเอาเดี๋ยวกับ เดี๋ยวก็บิดเนาะ เพื่อพี่น้อง
เย็นเด้น้อยถึงมานี่เย็นแท้
หนาวได้
ที่
ยังบ่บิดอยู่เนาะลูกเจ้านี่
ไปป้าลูกข้างล่างวัดออกไป
ไปไปไปพุ่นก็ได้ห้านตะทองก็ได้
ไปลูกไปเด้นั่งนี่นะ
เออเอารถ
อาจจะท้องกับคนท่าท่าหัวอยู่
ลูกลูกสาวเพิ่นอยากกินจิยังหมอกนมอยู่พี่น้องเอ้ย
หักแน่ถูกสาว
มันนั่นคือว่าซื้อนมใหม่แล้ว
ตัวสาว
โอ้ยสาว
ฮะ
มาเบิ่งสาวสาวมา
กินกับมะกอกนี่ก็แซ่บได้ค่ะ สบายเป็นบางทิศนะ กับอะไร กับป้าจ่อยคลำแปลกแต่รุนแล้วพี่น้องเลย ลองนี่เก่งคักคักเพราะว่ากินทางไหม้เนาะยันพิษทางไหม้เพิ่นนั่นนะ
เพิ่นสิเบิดทางใหม่เนาะ
แม่ <laughs> ยันมาติด
บ่ไหวเด้
กินรสจัดแบบคือว่ามีแห้งไปจุดจัดไปแบบหนึ่งนะแต่ว่าก็อดเอาพี่น้องเพื่อสุขภาพเนาะ <laughs> นั่งเมืองเพิ่นกินก็พอนะ
ยายเฮากะ
เออ กินอะไรก็ได้เนาะ มากับเพิ่นเพิ่นอยากกินได้ชมนะพี่น้องป้าจ่อยกับผู้ไว้สิหาหยังให้เพิ่นกินเนาะมีแต่ซำนี้เงินป้าจ่อยก็ได้
อันนี้ก็กินแล้ว
เลย ก็ได้กันมีแต่ชมอันนี้แหละพี่น้องเลยป้าจ่อยก็บ่ได้ไปหาหยัง โอเคพี่น้องป้าจ่อยก็สิจบคลิปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าจ่อยก็ขอบคุณขอบคุณหลายหลาย เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาเมืองคลิปป้าจ่อยนะพ่อแม่พี่น้องเลยที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะโดยกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
<laughs>